พี่น้อง เดี๋ยวติงน๋องสิพาท่านผู้ชมลงไปเบิ่งสวนเนาะพี่น้องเนาะ สวนตั้งแต่เฮ็ดสมัยนำแม่ตอนอยู่บ้านพุ่นละพี่น้องเอ้ย ว่าดนละบ่ได้มาบ้าน เพิ่นยังเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่คือเก่าอยู่บ่เนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะพี่น้อง นี่ก็เล้าข้าวเนาะ นี่ก็งัว ซึ่งพ่อแม่ก็ยังเลี้ยงงัวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็จะเป็นคอกเป็ดเนาะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นคอกเป็ดนี่ คอกเป็ดนะพี่น้องเนาะ ซึ่งแม่ติงน๋องก็ได้เลี้ยงเป็ด ยังจักโตนี่ สอง สี่ หก แปด เก้าโตเนาะพี่น้อง เป็ดเก้าโต ไป เฮาไปเลาะเบิ่งสวนพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งคอกนี่ก่อน ว่าจะเป็นคอกหยังเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเลี้ยงหยัง อันนี้ก็จะเป็นคอกไก่เนาะพี่น้อง แต่กี้ก็แม่ติงน๋องก็ได้เลี้ยงหมูเนาะพี่น้องเนาะ แต่กี้เพิ่นก็ได้เลี้ยงหมู ตอนนี้สงสัยเพิ่นขายละ คือว่าบ่เห็นละพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นคอกไก่พี่น้องเอ้ย คอกไก่ ซึ่งอันสวนติงน๋องก็ได้ใกล้แคมน้ำยมเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งน้ำยมสายนี้ก็ลงมาแต่เทิน 2 พุ้นละพี่น้องเอ้ย เอิ้นได้ว่าสายน้ำเทิน 2 ซะเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ้านติงน๋องได้เอิ้นว่าน้ำยม โอ้ เห็นเด็กๆ ซ่อนพี่น้อง สงสัยซ่อนเอาปลาหลายพี่น้องเอ้ย ยามนี้เด็กน้อยเขาจะซ่อนพี่น้อง โอ้ อยู่ลุ่มนะ เดี๋ยวติงน๋องสิพาท่านผู้ชมลงไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เฮามาเบิ่งสวนก่อน นี่ก็เป็นสวนนะพี่น้อง ซึ่งแม่ติงน๋องก็ได้ปลูกบักเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ผักก็ยันหมดละ เพิ่นก็ได้ปลูกบักเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มา ติงน๋องสิให้เบิ่งวันนี้เอาเนาะพี่น้องเนาะ ผักนะเพิ่นน่าจะหลกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ยังแต่ต้นบักเผ็ด อันนี้ก็เป็นฮางหมากแตงเนาะพี่น้องเนาะ หมากแตงก็เบิดละ นี่พี่น้อง นี่ก็เป็นสายน้ำยม เด็กๆ เขาเจ้าเพิ่นมาซ่อนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็บ่อนสมัยติงน๋องยังน้อยก็ติงน๋องก็มาซ่อนอยู่น้ำยมนี่แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นต้นประจำตำแหน่ง เวลาน้ำขึ้นหลายเนาะพี่น้อง พากันมาโดดขึ้นต้นนี่ละ โดดลงน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ม่วนแฮงตอนยังน้อย เว้าไปเว้ามาก็คิดฮอดเนาะพี่น้อง อันคิดฮอดสมัยเก่าสมัยยังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ทางหน้านั่นก็จะเป็นสวนเนาะพี่น้อง สวนมันต้นของแม่ติงน๋องเนาะ สวนอ้อยเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ภาคพุ้นเนาะ ໄດ້ບໍ່ຊ້ອນນະ ໄດ້ບໍ່ລະ? ຮະ? ຄືຊ້ອນໄກແທ້ ຫຍັບມາຊ້ອນພີ້ນະ.
ໄດ້ຟັງຫົວໃຈເລື່ອນລອຍ
ເລິກບະ? ໄດ້ຊ້ອນແຖວແຄບເລີຍເນາະ ນ້ຳເລິກເນາະ.
ຂໍຝາກຮັກໄວ້
ນ້ຳເລິກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໃນຫົວໃຈ.
ເພິ່ນຊ້ອນເອົາປາເອົາຫອຍກີ້ໄປແນວນັ້ນລະເນາະພີ່ນ້ອງ. ຊ່ວງນີ້ເພິ່ນຈະໄດ້ປ່ອຍນ້ຳລົງມາເລີຍ ນ້ຳຢາກເລິກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໃຫ້ອ້າຍໄດ້ບໍ່? ໂອ້ ນວນ
ສະໄໝຕິງນອງຍັງນ້ອຍກໍແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄິດພາບເຫັນຕົວເອງເລີຍ ເຫັນເດັກໆເຂົາເຈົ້າມາຊ້ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຢູ່ຄຽງນ້ອງເຈົ້າ
ທາງເທິງກໍເດັກໆເນາະພີ່ນ້ອງ ແຖວເທິງກໍ
ໄຖນາ ຢາກມາຮ່ວມສ້າງ
ເບິ່ງບັນຍາກາດແຖວລຸ່ມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແລະທາງໜ້າ
ຖືວ່ານ້ຳຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳຫຼາຍແຮງ.
ແຕ່ນ້ອງຄົນດີ
ຕອນຕິງນອງຍັງນ້ອຍນ້ຳບໍ່ໄດ້ຫຼາຍດອກພີ່ນ້ອງ.
ສົງສານອ້າຍ
ພຽງໜ້າແຂ້ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວນີ້ເພິ່ນປ່ອຍນ້ຳລົງມາຫຼາຍ ເລີຍເຮັດໃຫ້ນ້ຳເລິກ. ເດັກໆກໍຊ້ອນຍາກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ອອກມາກາງບໍ່ໄດ້. ຢູ່ລຸ່ມກໍເຂົາເຈົ້າເຮັດສວນຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ພາກພຸ້ນເນາະ. ເພາະວ່າດຽວນີ້ຫາ ເພິ່ນຈະຫັນມາປູກມັນຕົ້ນຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າມັນສຳປະຫຼັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນຫັນມາປູກມັນຕົ້ນຫຼາຍແຮງພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າລາຄາດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ປະຊາຊົນເຮົາກະບໍ່ມີຫຍັງເຮັດ ກະຫັນມາປູກມັນຕົ້ນຫຼາຍດຽວນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນອກຈາກເຮັດໄຮ່ເຮັດນາແລ້ວ ຍັງມາເຮັດສວນມັນຕົ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ມີລາຍໄດ້ເສີມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຖວເທິງນັ້ນກະສວນກະຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຮັກພີ່ນ້ອງໄປບໍ່ຮອດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າມີແຕ່ຮົ້ວສວນລັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຊາບຊຶ້ງຢູ່ໃນດວງໃຈ ດິນແດນທີ່ງາມວິໄລ
ນີ້ກໍເປັນບອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ຮູ້ບອນຫວານຫຼືບອນຄັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈະເປັນບອນ
ມາເຫັນຂ້າງ
ຫຼາຍແຮງພີ່ນ້ອງ.
ສຸນຄະນຶງມັນແສນອ່ອນສອນ ສາວນາຮີ
ແຖວລຸ່ມກໍມີເດັກໆຫຼິ້ນນຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງ.
ງາມງອນ ຫຼົງຮັກຝາກໃຈ
ສຽງເດັກໆນີ້ກະເລີ່ມຍົກຂຶ້ນໄປເທິງລະ. ຢູ່ພາກຕິງນອງນະນ້ຳເລິກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເດັກວ່ານ້ຳເລິກ. ໄປ ດຽວຕິງນອງຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມເລາະຂຶ້ນໄປເບິ່ງແຖວເທິງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປບ່ອນເດັກໆຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍມາຮອດບ່ອນເດັກໆຫຼິ້ນນ້ຳແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
อ้ายจน ขอฝากได้บ่จ้าคน นวลน้องหน้ามน สาวบ้านเขตนี้
เห็นแล้วคิดฮอดสมัยยังน้อยคักเนาะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นก็ได้เอาควายลงมากินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นบ้านเกิดติงน๋องเองเนาะพี่น้องเนาะ บ้านหนองปิง เมืองยมราช เห็นเลยพี่น้องตอนยังน้อย ใผอยากเห็นตอนติงน๋องยังน้อยพี่น้อง นี่เลย เบิ่งนี่เลย นี่แหละตอนติงน๋องยังน้อย พาเดี๋ยวอาบดนเลยน้ำนี่ ฮะ บ่แดดเลยนะ เอ้ยนี่นะ เอ้ยน้องนี่เด้ซะ ผู้ ฮอดบ่จื่อฮอดเอ้ยน้อง ลงมาอาบดนแล้ว เอาบ่ได้ไปซ่อนเขาอะ ไม่ เอ้ยน้อง
น้องเด้
เอ้า น้องลุงนิ่งกันเด้ เออ หันป้อ เห็นล่ะ บ่ได้มาบ้านดนเลย เห็นบ่ ลืมไอ้น้องเลย ไปอาบน้ำเลย อ๋อ นี่ก็มาเล่นน้ำนำหมู่น้อยๆ นี่กะ คักบ่อเล็ก ม่วนบ่ อ๋อ อเล็กนี่บ่แดดเลย ลงมานำไผนำนี่แหละ มานำเขาไม้นี่แหละ
มันลงมาเอง
ลงมาเอง โอ้ย ลงมาเอง ป้าบ่ฮู้บ่
บ่ฮู้
ฮะ
ป้าฮู้ก็ร้องไห้เลยแหละ
น้าสาวขวัญเนี่ยบ่ฮู้บ่ อันเด้ไปเวียกแล้วลักลงมาอาบน้ำแม่นบ่ แม่นบ่อเล็ก อ๋อ ไอ้ขวัญไปเวียกแล้วลักอาบน้ำ อย่าลงเลิกเด้อ อาบจังได๋แล้วขึ้นเด้อ ย่านได้น้ำเลิกเด้อเฮ้ย เออ อาบแถวแคมได้ โอ้ ทางนี้ก็ อันนี้ก็ลูกผู้ใดนี่ ลูกไผนี่ ลูกไอ้กูด โอ้
นี่ลูกไอ้แดง
นี่ลูกไอ้แดง นี่ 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 เบิ่งนี่ ลูกหลานผู้ใดนี่ นี่ เออ
ปีลังกา
ปีลังกา เอาปีลังกาให้เบิ่งแน่ เออ เอาปีน ปีน ปีน เออ เอามันเบล เอาบ่อนมันบ่เบล เอาบ่อนมันบ่เบล เอาแล้วแม่ เอาบ่อนมันบ่เบลค่ะ นี่ก็บรรยากาศนะพี่น้อง พูน บ่ฮู้แดดฮู้ฮ้อนเลยเด็กๆ นี่ อู้ แดดฮ้อนแทนเด้ เอาปีนลังกาให้เบิ่งแน่ เดี๋ยวไอ้น้องสิไปปะแล้วเด้อนี่ ปีนเลย ปีนเลย ຖ້າທ່ານໄດ້ເຫັນກໍຄືຊິຄິດຮອດສະໄໝຍັງນ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແບບນີ້ແຫຼະສະໄໝຍັງນ້ອຍ ບໍ່ຮູ້ແດດບໍ່ຮູ້ຝົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພຸ້ນ ພຸ້ນ. ໄປພີ່ນ້ອງ ເຮົາກະ ນີ້ເຮົາກະໄດ້ມານຳນ້ອງຫຼ້ານະພີ່ນ້ອງ ນ້ອງຫຼ້າສາວນາກາຍນັ່ງຖ້າຢູ່ ສົງໄສເມື່ອຍແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນບາງຄົນ. <laughs> ຈ໊ະເອ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງແດ່. ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະ ຕິງນ້ອງກະຂໍໄດ້ຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຕິງນ້ອງໃຫ້ເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າຮັບຊົມ EP ຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບາຍບາຍ.